สวัสดีครับ เรื่องนี้ ก็พูด ยากอีกเหมือนกัน เพราะว่า ทาง เฟซบุ๊ก เขาก็ จะเรียกว่าจะบล็อกกันพี่น้อง YouTube อีก แต่ยังไง พี่ก็ต้องพูด คือว่าการล่า อาณานิคม ทางสุขภาพ ก็ต้องยอมรับว่า เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ โหด ร้ายมาก คือ ตอนเนี้ย ฝรั่งผลิตยา ไอ มูโน พิลาเวีย ที่ รักษาโควิดมา ปรากฏว่า ปรากฏว่ายานี้ ก็มีราคาแพง ก็เหมือนกับการ ที่ เรียกว่าออกกฎหมาย ลิขสิทธิ์นี่แหละพี่น้อง คือให้มีราคาแวะแพง คือ ถ้าประชาชน ไม่มีเงินรักษา ก็ไม่ต้องรักษาพี่น้อง แต่ของพี่ ใช้วิธีการทางสมาธิ รักษาโรคได้ทุกโรค โดยที่ไม่เสียเงิน แม้แต่บาทเดียว อันนี้ ก็เป็นหน้าที่ของพี่อีกอย่างหนึ่ง ฉะนั้น พี่น้อง ถ้า ดูกันเฉยๆ จากเมื่อก่อนนี่ ฝรั่งเขาก็จะใช้ ปืน ใช้อาวุธ แต่เดี๋ยวนี้ เขาไม่ใช้แล้ว เขาใช้ทางเศรษฐกิจหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์ หรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม ที่จริงพี่ไม่ได้ใส่โควิดเอาไว้ในหัวข้อ เพราะว่า เดี๋ยวจะเสร็จ เฟซบุ๊กไปพี่น้อง พูดเรื่องโควิดบ่อยๆ เดี๋ยวก็เรียบร้อยพี่น้องงานนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้น ยาฝรั่งเนี่ยพี่น้อง ที่มันเข้ามา อย่างฟาวิพิลาเวียเนี่ยพี่น้อง มาจากประเทศญี่ปุ่น ราคาก็เม็ดละร้อย ถึงร้อยยี่สิบบาท ทั้งทั้งที่ การผลิตยาเนี่ย ต้นทุนมันก็แค่เม็ดละบาท นะพี่น้อง ต่อมา เมื่อมี โมนูฟิลาเวียเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้เม็ดละห้าร้อยเพราะฉะนั้น ถ้าจะรักษาโควิดให้หาย ก็ต้องหมดเงินไปประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน หรือไม่ก็ แลกกับ ความตาย ซึ่ง Facebook เนี่ย ไม่ให้พูดถึงเรื่องของฟ้าทลายโจรอยู่แล้ว แต่ว่าพี่ ก็ต้องพูด และแน่นอน อันนี้ก็เป็นปัจจัย ที่ทำให้พี่ ไม่อยากดัง เพราะ ถ้าดังเมื่อไหร่ปุ๊บ โดนแน่พี่น้อง ความรู้ ต่างๆที่พี่จะให้ ก็ไม่สามารถไปถึง พี่น้องประชาชนได้ ฉะนั้นเวลาพูดเรื่องเหล่านี้ ก็ต้อง ระวังกันนิดหน่อย เพราะขนาดของคุณสนธิ ที่เขาพูดถึงเขายังใช้คำว่าฟทจ.แทนฟ้าทลายโจร เพราะฉะนั้นพี่ก็ฟทจ.มั่งชัดเจนดี ฉะนั้นแล้ว ฝรั่ง ถึง รวยเอารวยเอา ส่วนประเทศอื่นๆก็จนเอาจนเอา ก็เรียกว่า เจอ ยาที่ รักษาที่แพง พี่ก็เลยตั้งชื่อว่าการล่าอาณานิคมทางสุขภาพ ซึ่ง ในทัศนคติของพี่คือมันโหดเกินพี่น้อง โหดกว่าลิขสิทธิ์ ธรรมดาเสียอีก เพราะว่า ลิขสิทธิ์ธรรมดาเนี่ย เราไม่กิน มันก็ไม่ต้องเสีย แต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ย ไม่กิน หมายถึงตายพี่น้อง ถ้าใคร ไม่อยากตายก็ต้องไปซื้อยาแพงๆฟทจ.ในพี่น้อง ได้รับ อิทธิพลมาจากประเทศฝรั่ง ประเทศไทยเราเนี่ย โรงพยาบาลรัฐ บางแห่งก็ไม่ให้เอาฟทจ.เข้าไป รักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลถึงขนาดนั้น ทั้งนั้น ก็ ดูเอากันแล้วกันพี่น้อง มันมาถึงเดี๋ยวนี้ เล่นกับสุขภาพของคนแล้ว เพราะฉะนั้น พี่ก็ใช้สมาธินี่แหละ รักษาโรคครอบจักรวาล รักษาโรคให้คน แต่มันก็ติดปัญหาที่ความเชื่อถือ ในตัวพี่อีกนั่นแหละ คนก็ไม่ยอมมา ทั้งๆที่ คนที่ รักษากับพี่ ก็ค่อยๆหายกันไปทีละคนสองคน ตังก็ไม่ตังก็ไม่ต้องใช้ ประหยัดยิ่งกว่าใช้ฟทจ.รักษา โรคโควิดซะอีกพี่น้อง เพราะ ไม่ต้องใช้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ คนที่เขาจะมีน้ำใจ ให้ค่าน้ำร้อนน้ำชาพี่ ในการรักษาบ้างก็เท่านั้นเอง ก็จะไปนับว่าเป็นค่ารักษาก็ไม่ได้พี่น้อง เพราะพี่ไม่เคยเรียก ก็เหมือนกับ ตอนนี้มันก็มีตามสำนักสงฆ์ต่างๆ ที่เขา เรียกค่ารักษา ค่อนข้างจะถูก เช่น ค่าไหว้ครู เก้าบาทอย่างเงี้ยพี่น้อง แต่พี่ ไม่ต้อง มารักษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ฉะนั้น พี่น้อง การล่าอาณานิคมเนี่ย ก็มีมาหลายรูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คือ ไอ้ลิขสิทธิ์เนี่ยพี่น้อง ที่ได้ไปไปใช้ของเขา มันก็แพงมากมหาโหด ประเทศไทยก็มี คือ ได้แก่การ ละเมิดไอ้ สิทธิลิขสิทธิ์เพลง อันนี้ก็ เรียกว่า มันก็ยังไม่โหด เพราะว่า เราไม่ฟังเพลง ก็ไม่ตายพี่น้อง แต่ถ้าหากว่า เราต้องใช้ยารักษาโรคที่ไม่ใช้หมายถึง ชีวิต ยังไง เราก็ต้องใช้ พวกนี้แหละพี่น้อง ฉะนั้น โหดมาก แต่พี่เอง ก็ ยอมรับว่า ไม่อยากจะมีชื่อเสียง ขออยากจากที่จะอยู่เงียบๆมากกว่า รักษา คนก็ให้คนเดิมๆ แต่ หลายโรคหน่อยพี่น้อง เหมือนกับที่พี่อธิบายไปใน เรื่องของ โรคประจำกรรมนี่แหละพี่น้อง คือ โรคหนึ่งโรค ต่อด้วยกรรมหนึ่งกรรม ถ้า กรรมนั้นหมดโรคก็หาย อันนี้คือหลักการง่ายๆของพี่ อ่ะ อะไรพี่น้อง วันนี้พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ